ว้าวนาทีนี้ต้องทำปากบู้มาการองแล้วจัดไปเลยค่ะ กระดาษที่ครูจีใช้คือกระดาษ100 ปอนด์นะคะ ก็จะเริ่มร่างภาพเบาๆ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ทำความสะอาดภาพก่อนระบายสีเลยค่ะ สีที่ครูจีใช้ก็ตามนี้เลยค่ะ เราจะเริ่มระบายสีใบหน้าน้องก่อนนะคะ ด้วยใช้สีเนื้อเข้มตามมาด้วยสีแดงนะคะ เพราะว่าแก้มน้องบู้จะมีสีแดงนะคะ เราก็เก็บรายละเอียดตกแต่งสีให้สวยงามนะคะครูจีจะใช้สีขาวในการเกลี่ยสีของภาพให้เรียบเนียนนะคะ เราก็จะใช้สีแล้วก็เก็บรายละเอียดของภาพด้วยสีขาวนะคะ ตัดตกแต่งภาพด้วยสีดำให้สวยงามนะคะ ส่วนด้านบนที่เป็นขนของน้องนะคะครูจีก็ใช้คัตเตอร์นะคะ ในการทำเป็นเส้นขนของน้องนะคะ ส่วนฟันใช้กาวทา แล้วก็โรยด้วยกากเพชรหรือ glitter นั่นเองนะคะทำให้ฟันน้องนั้นสวยวิบวับแวววาวเลยจ้า ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้ครูจีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย